สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศ และต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่ามีความยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ จะมาทานพาทำอาหารแซ่บๆเพื่อสุขภาพนะคะ นั่นก็คือนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูนึ่งปลาขาวนะคะ ผักเคียงเยอะๆนะคะ เพื่อนๆคะ น้ำพริกมะกอกนะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็มีชาวบ้านเขาเอาปลาขาวมาขายให้นะคะ หน้านี้ก็จะออกมันเลยนะคะเพื่อนๆคะ เป็นหน้าหนาวด้วยนะคะ เป็นฤดูข้าวใหม่ปลามันแล้วนะคะเพื่อนๆคะ ก็มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ทำเป็นชิ้นตามที่เราชอบใจเลยนะคะ หมักด้วยหมักด้วยน้ำปลาแล้วก็ซอสนะคะ แล้วก็ ซอสที่เราชอบแล้วก็นะคะ แล้วก็จะมีผงปรุงรสสักหน่อย ถ้าใครที่แพ้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จะมีซีอิ๊วขาวด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลยนะคะ จะเป็นเครื่องเทศนะคะ จะเป็นกระเทียมแล้วก็ต้นหอมนะคะ ก็ตะไคร้ด้วยนะคะ เอาไปคลุกเคล้าคลุกเคล้าไว้หมักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆค่ะตอนที่เราหมักไว้เราก็มาทำการตั้งซึ้งเลยนะคะ ตั้งหม้อตั้งไฟตั้งซึ้งเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ผักเคียงของเราก็จะมีกระหล่ำปลีแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็จะมีของในสวนของเราก็จะมีนะคะ ลูกฟักทองอ่อนยอดฟักทองอ่อนนะคะ เพื่อนๆคะเรามาเตรียมไว้ก่อนนะคะ นะคะ ก็ทำการไปตั้งหม้อตั้งไฟตั้งซึ้งเลยนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ตั้งซึ้งของเราลงไปเลยนะคะ ก็ใส่ปลาขาวของเราลงไปเลยนะคะ ก็รองด้วยนะคะ รองด้วยใบข่านะคะ ใบข่าอ่อนเพื่อความหอมแล้วก็ใบเตยด้วยนะคะ เพื่อนๆคะ เราก็นึ่งไว้ประมาณสัก สิบนาทีนะคะ ทีนี้นะคะ พอปลาเริ่มสุกแล้วนะคะ อื้อหือ ตอนนี้หอมกลิ่นสมุนไพรมากเลยค่ะ เพื่อนๆคะ เราก็ตามด้วยผักเคียงของเราลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ก็จะมีถั่วฝักยาวนะคะ มีฟักทองอ่อนนะคะ เพื่อนๆคะ แล้วก็มีกระหล่ำปลีนะคะ เพื่อนๆคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ระหว่างที่นึ่งอยู่เราก็มาทำน้ำพริกมะกอกกันเลยนะคะ เพื่อนๆคะ น้ำพริกมะกอกของเราก็ทำไม่ยุ่งยากนะคะ เราก็จะมีพริกขั่วพริกแห้งนะคะ เพื่อนๆคะ ให้หอมเลยนะคะ เพื่อนๆคะ แล้วก็นำเอามาทำเลยนะคะ พอคั่วพริกตำให้ละเอียดประมาณหนึ่งเราก็มาทำเลยนะคะ เราก็เลยนะคะ ใส่น้ำซุปลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสสักหน่อย แล้วก็ตามด้วยพริกที่ใส่หอมๆนะคะ แล้วก็ ซอยตะไคร้ลงไปด้วยนะคะ สักหน่อยหนึ่งเพื่อความหอมนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็หอมแดงหั่นฝอยนะคะ เพื่อนๆคะ แล้วคลุกเคล้าคลุกเคล้านะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็บีบมะกอกของเราลงไปเลยนะคะ ทั้งลูกเลยนะคะ เพื่อนๆคะ เพื่อความเปรี้ยวความหอมนะคะมะกอกนี้จะมีความหอมเฉพาะตัวนี้หอมนะคะเปรี้ยวอมหวานนะคะเพื่อนๆคะรับรองว่าอร่อยมากเลยนะคะพอประมาณตอนนี้ทำน้ำพริกเสร็จแล้วนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะหอมมากเลยชิมดูอร่อยมากแล้วนะใช่ไหมคะปลาของเราก็สุกแล้วปิดไฟ พร้อมเสิร์ฟจนร้อนกับข้าวเสี่ยวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะเพื่อนๆคะ เมนูนี้ทานแล้วไม่อ้วนทานแล้วหุ่นดีหุ่นสวยนะคะเพื่อนๆคะเพื่อสุขภาพนะคะทานผักเยอะๆมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยก็ปลาด้วยนะคะไม่อ้วนค่ะเพื่อนๆค่ะ มาชมมาชิมให้มอคค่าด้วยนะคะรับรองว่าแซ่บมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมรับฟังให้จนจบขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แซ่บๆไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ